แล้วเรื่องแพะเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่ตอบแทนสูงมากแล้วเป็นสัตว์ที่เรามองเห็น ผมว่ามันไม่ยากนะครับแล้วอย่าไปดูถูกอาชีพแพะนะครับอาชีพเนี่ยไม่ได้ด้อยต่ำเลย
จงฝากชีวิตไว้กับสติปัญญา อย่าฝากไว้กับโชคชะตาที่มองไม่เห็น
คนรวยสุข
สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮียครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องคนรวยสุขนะครับ ผมจัดทำคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อส่งเสริมเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับ แล้วก็ผู้ที่สนใจในการเลี้ยงแพะนะครับ เข้ามาดูวิธีการจัดการฟาร์มของแต่ละฟาร์มนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หวังว่าทุกท่านที่เข้ามารับชมจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตให้เฮียแนะนำตัวนี้นะครับ
ผมชื่อมานะครับอยู่อำเภอบ้านโพครับ
ที่อำเภอบ้านโพ
บ้านโพ
จังหวัดครับผม
ฉะเชิงเทราครับ
ฉะเชิงเทรานะครับ
ครับ
ก็พิกัดตรงนี้อยู่บริเวณไหนครับ
อำเภอบ้านโพเลย
อยู่ที่ในอำเภอเลยนะครับ
ครับผม
หาได้ไม่ยากเนาะ
หาได้ไม่ยากครับ
โอเคครับผม
มาง่ายมากครับ
วันนี้นะครับผมเข้ามาสอบถามที่ฟาร์มนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ แพะของเรานี่เลี้ยงเป็นพันธุ์อะไรบ้างครับ
ก็เป็นพันธุ์ลูกผสมครับส่วนใหญ่เป็นลูกผสมบอครับ
พันธุ์ บอผสมนะครับ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเลี้ยงมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ1 ปีเศษครับ
1 ปีเศษแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ผลตอบแทนก็ดีนะสำหรับผม
เริ่มต้นเลี้ยงจากกี่ตัวครับ
ก็คือเริ่มต้นเลี้ยงจาก39ตัว
39 ตัวนี้ซื้อมาเป็น
เหมาฝูงมา
ฝูงเลย ซื้อเป็นฝูงเลย
ซึ่งคนเก่าเลิกเลี้ยงไป
อ๋อ
แล้วเราก็เลิกเลี้ยงงัวมา
อ่ะทำไมถึงเลิกเลี้ยงนะครับ
เพราะว่ามันเป็นสัตว์ใหญ่ค่าตอบแทนมันต่ำ ปีหนึ่งได้ครั้งเดียวเผลอๆไม่ได้เลย
สำหรับวัวใช่ไหม เลยหันมาเลี้ยงตัวนี้
ครับ ก็หันมาเลี้ยงตัวนี้ย่นย่อสัตว์เลี้ยงให้เล็กลงแต่ค่าตอบแทนสูงขึ้น
อ่า อืม
งัวออกลูกปีละตัว หรือ3 ปี2ตัว
ครับ
แต่แพะเนี่ย2 ปี1 ปีได้2คอก
อืม
คอกหนึ่งก็ประมาณ2ตัว1 ปีได้4ตัวแล้วแต่ความสามารถของเจ้าของเลี้ยง
อืม
ที่จะบริหารจัดการอย่างไร
อาหารที่เราใช้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมก็ใช้หญ้ากับกระถินเป็นหลักเลย
ใช้หญ้ากับกระถินเป็นหลักเลย
อย่างอื่นไม่ได้ใช้เลยครับผม
กระถินนี่เราให้กี่ครั้งครับวันนึง
วันหนึ่งให้2 ครั้งครับเช้ากับเย็น
เช้ากับเย็นแล้วก็ถ้าเป็นหญ้านี่นะครับเราทำยังไง
หญ้านี่ก็คือปล่อยเลี้ยงตอนเย็น
อ๋อปล่อยเลี้ยงเลย
ใช่ครับผม
อ๋อปล่อยเลี้ยงตามไร่ทุ่งนะครับ
ค่ะก็7 โมงเช้าก็ให้กระถิน
ครับผม
แล้วก็3 โมงก็ไปปล่อย
3 โมงเย็นเราปล่อยให้เดินกินเลย
เดินกินเลย
อ๋อ
แล้วพอ5 โมงก็ เขาจะเข้าคอกเองเลย
อืมอืมอืม
แล้วเราก็เอากระถินให้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อกฐินที่เราให้นี่เป็นยังไงครับ
ก็เป็นกระถินพื้นเมืองที่คามขึ้นตามข้างถนนบ่อปลาตามสวนไร่นานะครับหินเยอะ
อ๋อ ไม่ได้โม่ใช่ไหมครับ
ไม่โม่ครับ
อืม
โม่ก็เป็นภาระเป็นงานเปลืองไฟเปลืองค่าโม่เปลืองคนงาน
เป็นอาหารนี่ของเรามีแต่กฐินแล้วก็หญ้านะครับ
ครับ
แล้วส่วนพวกเกลือแร่เราเสริมยังไงครับมีเกลือแร่มีอะไรไหม
ผมก็ใช้เกลือเลยครับผมเกลือเม็ดที่
อืม
เราเอามาบริโภคเนี่ยครับ
อืม
ใส่ภาชนะอะไรก็ได้วางไว้กลางเล้าเขาเวลาเขาอยากกินเขาก็จะมากินเองเลย
อืมเป็นเกลือเรานี่แหละใช่ไหมครับ
เป็นเกลือคนทานนี่แหละครับ เป็นเกลือดำก็ได้ครับที่คนทานไม่ได้เขาสำหรับเอาไว้ใช้บ่อกุ้งบ่อปลาครับ
อ๋อ อันนี้ก็ใช้ได้
ใช้ได้เลยดีกว่าเกลือแร่
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้เป็นเกลือจริงๆคนทานได้แพะทานได้
นี่ก็เป็นประหยัดต้นทุนไป
ประหยัดต้นทุนแล้วได้ผลผลิตได้ประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ของเฮียเนี่ยซื้อมาเป็นถุงนะครับ
ซื้อเป็นถุงลูกหนึ่ง30 โลก็ซื้อแค่60 บาท
ใช้ได้นานเลย
ใช้ได้นานเลย
อ๋ออันนี้เป็นทางลดต้นทุนไปอีกอย่างผมเห็นมันมีทั้งแพะทั้งแกะอยู่ด้วยกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
เลี้ยง
เลี้ยงปนกันครับ
เลี้ยงปนกันได้เลยเลยครับ
ได้เลยครับผม
อ๋อแล้วทำไมเราถึงได้เลี้ยงผสมกันครับ
ก็คือความชอบก็คือเรามีสองอย่างรวมกันมันก็มีสีสันดีแล้วก็วิธีการกินมันก็คนละรูปแบบอย่างเช่นแพะเนี่ยของตกแล้วไม่กินเลย
อ๋อ อืม อืมเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับเขาเป็นตัวที่ สะอาดมากแต่เขาอ่ะเป็นตัวที่ทำสกปรกมาก
อ๋อ
ครับแต่แกะเนี่ย กระถินที่ตกก็คือให้แกะกิน
อืม
แกะก็จะเก็บกินหมดเลย
เขาเก็บกินหมดเลย
ใช่
แล้วไปปล่อยแทะเล็มนี่เป็นไงบ้างครับปล่อยตามที่เราไปเลี้ยง
ปล่อยแทะเล็มนี้ก็คือแพะเนี่ยก็จะเดินนำหน้ากินยอดหญ้าไป
อ๋อ
แต่แกะก็กินตามหลังแล้วก็กินสิ่งที่เหยียบย่ำแล้ว
อืม
ประมาณนี้ครับแกะกับงัวคล้ายกันแต่แพะเนี่ยจะกินยอดกินต้นไม้
อ๋อ กินแต่ของดีๆเหมือนกัน
กินแต่ของดีๆกินที่สูง
อืม
เงยหน้ากินนะครับ
แล้วผลตอบแทนเป็นไงครับทั้งแพะทั้งแกะเราเลี้ยงรวมกันแล้ว
ผมก็ว่าสูงนะครับแพะก็ตอบโจทย์มากกว่าแกะ แต่แพะเนี่ยก็เลี้ยงยากกว่าแกะนิดนึงซึ่งเขาป่วยง่าย
อืม ที่ฟาร์มเรานี่มีทำพยาธิไหมครับ
ก็ทำพยาธิอยู่ปีหนึ่งประมาณ3 ครั้ง
ทำปีละ3 ครั้งเลย
ประมาณนี้ครับ
อืม ก็มี
เพราะของเราปล่อยทุ่ง
อ๋อเพราะเราปล่อยออกข้างนอกใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับผม
แล้วมันมีประสบปัญหาไหมครับที่เราเคยเลี้ยงมาเนี่ย
ก็มีบ้าง
ไอตัวแพะนี่เราสังเกตได้ไหมครับที่ว่าถ้ามันป่วยมันไข้เนี่ยเราต้องมันดูง่ายไหม
ก็ดูไม่ยากครับดูง่ายมากเพราะว่าแพะเนี่ยเริ่มป่วยเขาก็จะนอนซึมเศร้าไม่กิน
อืม อืม
เราก็ต้องดูว่าเขาเป็นอะไรวินิจฉัยโรคให้ถูก ประมาณนี้ครับ
ครับผมที่คอกโรงเรือนของเราเนี่ยผมเห็น สร้างใหญ่มากเลยครับแล้วมันเป็นคอกเก่ามาก่อนไหมครับหรือว่าคอกอะไร
ครับ ก็เป็นคอกใหม่ที่ผมปลูกมาเพื่อเขาโดยเฉพาะครับเพราะว่าผมลองเลี้ยงดูที่คอกเก่าแล้วผมก็ว่าเขาตอบโจทย์ดี
อ๋อ ครับ
เม็ดเงินสูง
อืม
ลงทุนน้อยกำไรมาก
ครับ
ครับผมเป็นโรงเรือนเปิดนะครับฝางตะวันนะครับอากาศจะไม่มีเหม็นไม่มีแฉะ
อืมครับลมผ่านดีครับ
ถูกไหมคะ ลมผ่านดีแล้วก็ ตัวไหนจะกินลงมากินเลยตัวไหน ขึ้นนอนก็ขึ้นนอนแต่เวลาตอนจะกินเนี่ย เราวางกระถินปุ๊บเนี่ยถ้าตัวไหนไม่ลงมากินแสดงว่าตัวนั้นต้องมีปัญหา
อืม
ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องไปเดินดูทีละตัวเลย
ครับ
แค่มองปุ๊บเดียวก็รู้แล้ว
อืมอันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะครับ
ง่ายมาก แต่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาจนถึงณปัจจุบันเนี่ยผมได้ลูกแพะประมาณ120กว่าตัว
อืม
ครับผม
ก็เราเลี้ยงลักษณะนี้แหละ
ใช่ครับ
มันเป็นที่อาหารด้วยไหมครับหรือว่าเป็นที่พันธุ์แพะทำไมมันถึงออกแฝดสามแฝดสี่ผมเห็นที่ฟาร์มเนี่ยของเฮียเนี่ยออกลูกดีมากเลยครับ
ใช่ครับก็คือ ผมปล่อยพ่อรวมเลยนะ
อืม
เขาเป็นสัตว์เขาก็ทับกันเองอะไรกันเองให้อยู่ดิน
อืมอยู่นั่นแหละ อืม
ให้นอนดิน ตัวไหนไม่นอนดินก็ขึ้นนอนข้างบน
ครับ
แล้วแต่เขาเลย
อ๋อ
ปัญหาไม่มีนะเท่าที่ผมมองนะ จากแพะรวมกัน300ตัวเนี่ย
ไม่ค่อยมีปัญหา
ไม่ค่อยมีปัญหา
เพราะมันได้เดินออกไปข้างนอกด้วยมั้งอารมณ์มันดีเป็นไง
ก็หนึ่งต้องทำโรงเรือนให้ดีก็คือไม่ยากนะฮะพูดถึงนะ ไม่สัตว์ทุกสัตว์ แม้กระทั่งชีวิตของเราเองกินอิ่มนอนหลับผมว่าไม่ป่วยหรอก
ครับ อืม
แพะผมเนี่ยนอนดิน
ครับ
แล้วก็นอนบนโลงตัวไหนจะนอนไหนผมก็ไม่ว่า
ครับ
ครับ
มีปัญหาไหมครับที่เขาว่าแพะ เลี้ยงนอนดินเนี่ยจะเป็นแบบเชื้อโรคเป็นอะไรติด
ส่วนใหญ่แพะมันจะนอนที่สูงแต่บางตัวมันก็นอนดินถ้าตัวไหนนอนดินเราก็สังเกตได้ว่าตัวนี้อาจจะเป็นไข้หรือว่าอาจจะไม่ค่อยสบาย
อ่า อืม
มันพอมันนอนที่เย็นเราก็สามารถจะรักษาได้ทัน
อ๋อเราจะรู้เลย
เราจะรู้เลย
เพราะเขาทำไมเขาถึงไปนอนที่เย็น
ถูกต้องฮะแล้วจริงๆอ่ะแพะเป็นสัตว์ป่าในป่ามันนอนอะไรอ่ะมันก็ต้องนอนหิน
ๆอืม
มันก็ต้องนอนดิน
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อ๋อ
แต่ธรรมชาติของแพะเนี่ยมันไม่ชอบสกปรก
ครับ
มันก็ต้องนอนที่สูง วิถีชีวิต
อืม
ถ้าเกิดใครอยู่ข้างบนตึกอย่างเดียวนอนกินนอนกินนอนกินอาหารแค่ไหนอ่ะ ก็
ไม่สมบูรณ์
ผมว่าไม่สมบูรณ์
อ๋อ
ไม่ใช่ธรรมชาติเขาแล้วก็เรื่องยุงนะครับเรื่องยุงเนี่ยต้องป้องกันให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดกลางคืนเนี่ยมียุงแพะจะนอนไม่หลับ
อืม
พอนอนไม่หลับเนี่ยมันก็เกิดความอ่อนเพลียไม่กิน ซึมเศร้าเหมือนอย่างเราเลยครับถ้าเกิดเรานอนไม่หลับอ่ะตื่นเช้ามาเราก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรแล้วให้เกษตรกรเนี่ย
อืม
ปลูกโรงแพะให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยซื้อแพะ
นี่เรากำจัดยังไงครับ
ผมก็กางมุ้งเอาครับ
อ๋อ
ประเทศไทยมันมียุงอยู่แล้วครับอย่างนั้นเราก็ปลูกโรงเรือนแล้วก็กางมุ้งเอามุ้งเนี่ยผมว่านะ2.50
เราก็
เมตรยาว30เนี่ยแค่600 บาท
อืม
ซื้อได้อยู่แล้ว
กางมุ้งให้เขาเลย
ใช่ครับของผมว่า80
จบไป
เมตรน่ะใช้เม็ดเงินประมาณ 4,000 กว่าบาท 5,000
กางยาวเลย
กลางยาวเลยคนเลี้ยงแพะก็น่าจะมียาติดไว้บ้างนะครับผมก็ขอแนะนำในส่วนตัวที่ผมใช้อยู่นะครับก็คือถ้าแพะเจ็บป่วยก็ฉีดเอนโล
ครับผม อืม
ขวดละ100 บาท
ฉีดเป็นเอนโล
เอนโล
อืม
ครับผม
อันนี้คือเจ็บป่วยใช้ได้เลย
เจ็บป่วยใช้ได้เลยท้องเสียอะไรเนี่ยไม่ต้องไปใช้ยาตัวแพงใช้ยาตัวนี้แหละอยู่หมดแหละ
ครับ อืม
น้ำหนัก30 โล 40 โลก็ฉีดเข้าไป2 ซีซี
นี่คือจากประสบการณ์จริงของเรา
ผมมีแต่ภาพปฏิบัติ
ครับผม
ไม่มีภาพทฤษฎีเลย
อืม
ครับผมแล้วก็ท้องอืดเนี่ย ใช้โซดามินเลย
แนะนำได้เลย
แนะนำได้เลยหรือไม่โทรหาผมได้เลยครับผมจะแนะนำให้หมดเพราะตอนนี้ลูกค้าที่ซื้อผมไปเนี่ยมีปัญหาอะไรก็โทรหาผมอย่างเดียวเลย
อืมสามารถให้ความรู้ได้นะครับ
ผมวางยาให้ได้เลย ผมวางยาให้ได้เลยแล้วเดี๋ยวนี้วิดีโอคอลได้ครับ
อ๋อ
บางทีเขาทำวิดีโอคอลให้ผมเลยนะผมก็ชี้แจงตามนั้นเลย
อ๋อเนี่ยครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้นะครับ
ค่ะ ครับผมไม่ต้องไปเอาเข็มเจาะไม่ต้องไปผ่าไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น
อืม
เพียงแต่ว่าขอให้เรารู้ไวนิดนึงแล้วกรอกโซดามินเลย โซดามินก็ภูมิปัญญาคนนะฮะ
ไอ้ลักษณะนะครับเราเป็นเม็ดเราเอามาละลายน้ำ
เป็นเม็ดใช่ไหมครับผมก็เอามา20เม็ดผมก็ใส่ขวดเลย
ครับ ใส่ขวด
ใส่น้ำเขย่าเขย่าเขย่าให้ละลายหมดเสร็จปุ๊บจับปาก
อืม
กรอก
กรอกลงไปเลย
ลงไปเลยแล้วก็ฉีดด้วยเอนโล2 cc
อืม
ไม่เกิน4ชั่วโมงแพะตัวนี้เดินกลับมากินอาหารได้เหมือนเดิม
จากท้องอืดเนี่ยนะครับ
จากท้องอืดแบบโอ้จะตายแล้วเนี่ย
อืม
ครับผมและท้องไม่เสียด้วย
ไม่ต้องเจาะรูไม่ต้องอะไร
แล้วไม่ช้ำในด้วย ไอ้อย่างเอาเข็มไปเจาะเนี่ยมันเป็นทฤษฎีท้องอืดเนี่ยมันมาเกิดจากอาหาร
อ๋อ อืม
ถูกไหมคะ
ครับ
เกิดจากอาหารเราต้องเลอต้องถ่าย ถึงจะ บรรเทาได้ถูกไหมคะ
อืมนี่คือความจริง
นี่คือความจริงผมไม่มีทฤษฎีนะผมภาคปฏิบัติ
อ๋อ
ทุกสิ่งทุกอย่างอะ อาชีพบนโลกใบนี้มีคนรวยและคนจนในอาชีพเดียวกันนะ
ครับผม
ถ้าใครตั้งใจศึกษาให้ดี ไม่หลงทางนะผมว่าไม่จนหรอกฮะ แล้วเรื่องแพะเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่ตอบแทนสูงมากแล้วเป็นสัตว์ที่เรามองเห็น ผมว่ามันไม่ยากนะ ครับ
โอ้นี่
แล้วอย่าไปดูถูกอาชีพแพะนะครับอาชีพเนี่ยไม่ได้ต้อยต่ำเลยลงทุนน้อยแต่กำไรมากนะ ผมชอบ ผมมีธุรกิจหลายตัวนะ
ครับผม
แต่ผมก็หันมาเลี้ยงตรงนี้
ที่คำนวณเราได้ผลกำไรไหมครับ ต่อแพะที่เราขายไปในครั้งหนึ่ง
ผมก็กำไรเยอะนะ
ครับ
ก็อย่างเช่นผมคำนวณง่ายๆสมมุติว่าเกษตรกรอย่างผมเนี่ยผมซื้อแพะตัวหนึ่งแม่พันธุ์ตัวละ 5,000 บาท
ครับผม
แล้วมาออกลูกกับผมปีละ คอกที่1ได้2ตัวคอกที่2ได้2ตัวปีหนึ่งได้4ตัว ขายตัวละ 2,500 คือไอ้ตัวละ 2,500 เนี่ยคือตัวผู้ขายชั่งกิโลเลยนะ
ครับผม
ตัวละ 2,500 ปีหนึ่ง4ตัวก็ได้ 10,000
อืม
แต่เราลงทุนแม่แค่ 5,000 บาท
อืม
อันนี้ก็เป็นผลกำไรแล้วนะ
นี่ผลกำไรของเรา
เป็นวิธีคิดที่เกิดขึ้นจริง
ครับผม
แล้วก็ส่วนค่าอาหารถ้าเกิดใครซื้ออาหารมาเลี้ยงก็ต้องเอาค่าอาหารนั้นมาตัดค่าลูกที่ขายไปแต่ถ้าเกิดใครซื้อก็ตัดกระถินอย่างเดียวก็จะมีค่าแรงตัดค่ามีดค่าน้ำมันรถที่ขนมาเท่านั้น
อืม อืม
ครับผม
ก็ยังถือว่าได้กำไร
ก็ของผมก็กินกระถินก็กินหญ้าเนาะ
มันก็เลยเห็นกำไรเยอะหน่อย
ผลกำไรของผมก็คือ 90% แล้วกัน อีก 10% ก็คือเป็นค่าน้ำมันรถ
อ๋อ ครับผม
ประมาณนี้ครับผม
อันนี้ก็ให้ความมั่นใจสำหรับคนที่กำลังศึกษานะครับแล้วก็อยากจะเลี้ยงนะครับก็ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อข้องใจยังไงก็สามารถโทรมาสอบถามเฮียได้นะครับนี่เรา
จ้ะ โทรสอบถามได้เลย
ที่เราเลี้ยงมาเนี่ยสำหรับการตลาดนะครับมีพ่อค้ารับซื้อยังไงบ้างครับ
ออกก็มีพ่อค้ารับซื้อตลอดอย่างเช่นตัวผู้เนี่ยแย่งกันซื้อนะ
ของเฮียขายยังไงครับ อืม
ก็ทั่วประเทศเดี๋ยวนี้โซเชียลมันสูงทุกคนประกาศรับซื้อแพะขุนตลอด
ครับผม อืม เห็นประกาศกันเยอะเลยแต่ไม่มีแพะขาย
ใช่ ไม่มีแพะขาย
อ๋อที่ฟาร์มเรามีขายไหมครับตอนนี้
ก็ถ้าเกิดเกษตรกรอยากซื้อไปเลี้ยงก็ได้นะครับแต่ตัวผู้ผมไม่มีขายนะครับเพราะว่าตัวผู้ผมขายหมดไปแล้ว
อ๋อ ตัวผู้นี่ ผลิตไม่ทันเลย
แย่งกันเลยครับ
โอ้โห
แย่งกันเลยครับ
ตัวผู้ ตัวผู้นี่คือผลิตไม่ทันนะครับคือแกจะเก็บแต่ตัวเมียไว้นะครับ
ครับ เพราะตัวเมียเราจะขายเป็นเนื้อก็เสียดายเนาะ
อืมมันสามารถไปเพิ่มผลผลิตให้เราได้
ใช่
โอเคแล้วของเรานี่ถ้าเกิดเป็นมาซื้อเป็นตัวเมียนี่ราคาอยู่ประมาณไหนครับ
ก็อยู่ประมาณราคานี้แหละครับ 4,000 5,000 ถ้าแม่ใหญ่ๆที่ประเภทน้ำหนักเกิน40โล50โลเนี่ยก็อาจจะเป็น
อืม
6,000 7,000
อืมมันก็ คำนวณแล้วก็โลละไม่กี่บาทนะ
ก็เท่ากับราคาแทบเนื้อแหละครับ
อ๋อมันก็ประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับ
โอเค ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณเฮียมากๆนะครับสำหรับที่เฮียสละเวลามาให้ความรู้กับเรานะครับวันนี้หวังว่าเกษตรกรที่เข้ามารับชมนะครับจะได้ความรู้ดีๆไปนะครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับสำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ผมไปทำเรื่องอะไรนะครับ ผมฝากอีกเรื่องนึงนะครับอย่ากดข้ามโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมเป็นแรงใจที่ดีมากเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบาย
ครับ
ตัวผู้เฮีย ตัวผู้สอง ใหญ่มาก
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เออ ลุกสิลุกสิ